โอ้ย อ่านด้วย มเหสีหนึ่งมเหสีสองคุ้มครองข้าด้วยรอบนี้เข้าใจไหม อ๋อกำตังไปตีกะหรี่อ่ะ กำตังไปซื้อกะหรี่อ่ะ นะไม่ต้องเถียงกันเยอะไม่ต้องอะไรกันเยอะ อุ้ย ห้าวจัดเลยมเหสีหนึ่งเนี่ย ไม่ออมค้อม <laughs> ไม่คือเก็บตังค์จะเป็นเลี้ยงข้าวซับครับ เลี้ยงข้าวซับ ไปไหน เรามเหสีข้า คือตอนผมสมัยเด็กๆนี่ผมไปอาศัยอยู่ที่ลอนดอน ผมได้รับวัฒนธรรมมาคือเวลาผมเจอ ผู้คนผมจะมักเข้าไปกอดจูบก็คงไม่ว่ากันนะครับ อย่าได้ตกใจไปหรือกลัวผม เป็นวัฒนธรรมที่ผมได้รับมา อย่า เฮีย ชุดอะไรวะ <laughs> เสียนไฟฉายหนึ่งใน นี่หนึ่งไม่มีสองจริงโอ้โห เก็บไฟฉายไว้ยัดตูดเล่นเถอะฉายแบบนี้ แม่ง กลัวละ เสียงดูแขกๆ อ้าวคนแขกมีเมียได้หลายคนนะครับ เฟดดี้เคนี่เคน่าจะย่อมาจากคูเกอร์เนาะ น่ากลัวจริงเลยนะ ถ้าให้คุณเลือกได้คุณอยากเป็น killer ตัวไหนในเกมนี้ เพราะอะไร เอาดิ เฮ้ยทำไมหัวเปียกงั้นนะ เดี๋ยวเมื่อคืนฝันร้าย เดี๋ยวไอ้ไว้ พี่เมื่อคืนไอ้ไว้ฝันร้ายหัวเปียกเลยเฮีย What the fuck ไหนแล้ววะ อยากเป็น The Nurse ทำไมวะ วิ่งเข้าหาแล้วสาว มันจะทะลุสาวไปดิ เป็นพระแม่ไอตัวอ้วกเหรอ เป็นโกสเฟส บอกว่าขอเหตุผลด้วย จะจามว่ะมีคนบ่นคิดถึงครับแป๊บนึง อุ้ยเพื่อนย้วย จามทีนึงเพื่อนแตกเลยว่ะหรือว่าการจามผมส่งผลต่อ Dead by Daylight วะ ทุกครั้งที่ผมจามจะต้องมีคนตายในเกมนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่จากซีกโลกไหนของเกมนี้ ฟาดหน้าลุงก่อนอ้าวอ๋ออ๋อไอ้ฟาดเลยไอ้ลุงที่ขึ้นอยู่ไอ้ลุงที่แบบ ที่ซื้อชอบซื้อของเล่นใช่ไหม ไอ้ที่ชอบซื้อรถถังเรือดำน้ำอ่ะไอ้ฟาดแม่งเลย
No, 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 no.
แล้วไอ้ฝ่ายคนด้วยไอ้ที่ชอบหลับในห้องประชุมอ่ะ ฝากด้วยฝากด้วย ข้ามาแล้วเพื่อน ข้ามาแล้วเพื่อนเอ๋ย เฮ้ยเกมนี้มันประหยัดไม้กันจริงๆเอานี่ไง นี่ยกพอดีเลยเป็นไง เป็นไงครับน้องๆ ชิบหายแล้วเซียนไฟฉายโดนไล่ครับ ผมเป็นได้แค่ไมเคิลครับ เพราะผมได้แค่แอบรักคุณแค่ฝ่ายเดียวครับ ได้แค่แอบมองคุณดูอะห่างๆครับ ผมเป็นได้แค่ไมเคิลจริงๆ เป็นมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆครับ โอ้โหไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย ดีดิ เฮ้ย โอ้โหเหมือนรู้ใจตันตรู วิแตกเลย คือแบบทำได้แค่แอบมองเธอจากมุมนี้อะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้ไม่ค่อยเห็นกดแผลเลยเท่าไหร่นะมาแล้วพวก ไปก่อน โอ้โหบ้านใหญ่ อลหม่านว่ะ ไปปั่นไฟป่ะวะมึงมาจุกจิกจู้จี้อะไรกันแถวๆนี้วะเฮ้ย เนี่ยมันกดแผลลึกโดนสี่เลยนะถ้ามันกดแผลลึก โอ้โหตายเลย บัดซบชีวิต ซ้ายมือ ตัวนี้ไม่มีนี่ครับ
พุทธังคงหนัง
มีปะวะ
ธัมมังคงเนื้อ สังฆังคงกระดูก
ใจกูจะวาย กูเปิดราวกับมือก็ได้อะ จะเอายังไงก็ว่ามา เล้าหรือนักมา อ้าวแล้วเจอกูด้วยไงประเด็นนะ โอ้โหไม้ใช้ไปแล้วสารเลวที่สุด ไม่ถึงว่ะโดนก่อน เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาปะล่ะ72 73อ่ะ ฉีกเราต้องฉีกให้ยับวัยรุ่น ก็มาดิครับ น้องๆ โอ้โห ปิง เกมกาก เซิร์ฟไม่เสถียร เกมกาก เกมกากมาก น่า refund ไปตั้งแต่4 ปีก่อนว่ะ โอ้โห 5 เครื่องอีกแล้ว ลบเกมดีกว่าว่ะเล่นไงเก่ง หมาย เอาดิ ดูดิ ดูดิ จะเอายังไง มเหสี เอาหน่อยเปล่าเอาหน่อยเปล่าเอาหน่อยเปล่าเราอะเอาหน่อยเปล่า วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเอ๊ะ อันนั้นนั่นน่ะวิ่งมาคนนั้นน่ะไอ้นี่มันไอ้ไว้หัวเปียกไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ไว้ คุณต้องทดแทน ได้ปะ คือมเหสีผมตายไปหนึ่งว่ะมเหสีถือไฟฉายตายไปแล้ว เอาตู้โอ้โหอะไรวะน่ะ เร็ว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  เฮ้ย ฮิวเลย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  ดูดิ เอ๊ะทำไมยามเช้ามันเงียบจังวะ เอาตายเลยมเหสีตายสองครับผมเรียบร้อย เฮ้ย กูอีกแล้ว อะไรก็กู โอ้ เอะอะก็ว่ารัก เอะอะก็คิดถึง แทงหลังนะแทงหลังนะแทงหลังนะอย่าเข้ามานะแทงหลังนะแทงแต่นะ ไปเปิดประตูดิ เอาอีกแล้วสินะ กูอีกแล้วสินะ เรียบร้อย แตกอีกแล้วสินะ ไปตามลูกเมียข้าไป จุกไม่ไหวแล้วจุกแบบ จุกเยอะเกินนะครับมันไม่ไหวแล้วมันต้องแบบคอยเพลาๆบ้างอ่ะ